มาแล้วเลียงพูเรนตัวจริงของนิบจะได้เราก่อนกับชุดซีเกมนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า เราก็มาด้วยความพร้อมเหมือนกันโดยเฉพาะตัวหลักอย่างชินพัทเอยพพิชิตชยัยหรือว่าพลเอกมณีกรเนี่ยก็ได้มีการลุ้นเล่นอยู่ในไทยลีกแล้วเริ่มจากผู้รักษาประตูนะครับคนแรกเนี่ยก็เป็นสรวัตรโพสมันและก็จะมีชานนชนนพัทสิทธายกศกรบูรพาครับธนกิจศิรภพชินเงินพิชิตชายยกศกรและก็พลเอกมณีกรซึ่งเกมนี้แน่นอนว่าเราเจอกับติโมเลสเตนะครับแต่ในเรื่องของรูปเกมการเล่นเนี่ยโดยเฉพาะ20นาทีแรกของเกมครับตีโมดูเหมือนไม่ได้กลัว เราเลยนะแล้วก็มีโอกาสจบหลายตัวแท่จังหวะแทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับติโมเขาก็จะเน้นรูปแบบการเล่นเฉพาะตัวมากกว่าโดยเฉพาะริมเส้นวิงแบก็กซ้ายขวาของพวกเขาเนี่ยถือว่าอันตรายเป็นอย่างยิ่งเราก็ยังเอาไม่อยู่มากเท่าไหร่สําหรับช่วง20นาทีแรกของเกมซึ่งสายกันในขันของทีมเจ้าถ่เราครับจะมีสิงคโปร์จะมีติม่เลสเต โดยก็เจ้าทีมอันดับหนึ่งและก็อันดับ2นั้นผ่านเข้ารอบต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดถึงรูปแบบการเล่นกันบ้างดีกว่าครับเราเนี่ยยืน42 31แล้วก็เน้นบิวอัพตั้งแต่แผงเซนเ,น,เนเตอร์แนวรับเลยนะครับจะมีจังหวะตักคำลายกองหลังบ้างคือยิงตรงไปยศกรบูรพาเลยจังหวะแบบนี้เราจะค่อนข้างเล่นบ่อยไม่ว่าจะเป็นการโยกตัดเข้าในและก็เปิดแนวทะแยงให้กับผู้เล่นตัวรุกอีกฝั่งหนึ่งนะครับคือเราจะมีรูปแบบวิธีการเล่นแบบนี้แต่ว่าในส่วนของการบิวอัพตรงกลางเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นมากเท่าไร ซึ่งเริ่มเกมมาในช่วง5้านาทีแรกครับเรายังดูดีนะถึงแม้ว่าติโมเนี่ยดูเหมือนจะไม่เกงกลัวเราก็ตามแต่ว่าเราเองก็เหมือนมีเหลี่ยมมีทรงมากกว่าครับได้โอกาสลุ้นประตูจังๆเนี่ยสองครั้งเลยรวมถึงยิงประตูขึ้นนาได้ด้วยจากจังหวะการตั้งเตะลูกฟรีคลิกแล้วก็โชบไปหม่แต่น่าเสียดายที่มันล้าหน้าไปก่อนนิดเดียวจริงๆพอเราไม่ได้ประตูลูกนั้นแล้วเนี่ยติโมเขาก็เริ่มมีโต้มีส่วนเหมือนกันนะครับรับบ้างสวนบ้างโดยส่วนใหญ่ครับเกมลุกริมเส้นเนี่ยเราจะไม่ได้เน้นฝั่่่่่งงงงในนนฝฝฝัันะัึึะมีโออกกาาาาสขข้้้ซยหรืวว็จ เพราะว่าทั้งพอดเดมณนีกรหรือว่าพิชิตชัยเนี่ยแต่ละคนก็มีลูกครอสยอดเยี่ยมอยู่แล้วบวกกับมียศกรที่กล้าเล่นกล้าพิงกล้าบางังเป็นคนเดียวที่ยังได้มาเล่นซีเกมในปีนี้นะครับเพราะว่าซีเกมรอบที่แล้วเนี่ยยศกรก็มีโอกาสได้เล่นเหมือนกันและอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นนะครับก็เป็นฝั่งของธนกิจนะก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่จ่ายสวยๆแล้วก็เปิดทางให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีพื้นที่โลง่งๆมากขึ้นแต่ก็แน่นอนครับติโมรลสเต้เขารับถึง10คนในแดนตัวเองนะ ชั้นโดยเฉพาะ2องเลเยอร์สุดท้ายอโหูรับกันแน่นมากถึงขั้นเราเนี่ยเจาะไม่ได้เลยนะครับก็สายจังหวะยิงไกลของเซรภบ,บ้างของยศกรบ้างผ่านไป25นาทีครับรูปเกมส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ขยับมากเท่าไหร่นะครับติโมเขาก็ยังกล้าเซตบอลน,นะคือผมคิดว่าติโมอ,เ,อเขาก็มีดีเหมือนกันโดยเฉพาะผู้เล่นตำแหน่งตัวรุกครับที่จัดจ้านเหลือเกินกล้าเล่นกล้าพิงกล้าเลี้ยงตำแหน่งเกม,ร,เกมรับเองก็มีรูปร่างสูงใหญ่ไม่ได้มีแล้วนะครับตัวเล็กผอมแห้งเนี่ยติโมไม่ค่อยมี แบบนั้นแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกครึ่งบ้างแล้วก็แบบปีกเนีย่ยเร็วเป็นจร,รวดเลยมีอยู่จังหวะหนึ่งด้วยซ้ำนะครับที่มีโอากาสยิงเราโจโจแต่สุดท้ายเนี่ยก็ดนบล็อกของเราไว้ได้ก็เดียวว่าอันตรายพอสมควรนะกับรุ่นอายุนี้ไม่ใช่ว่าเราไปเหนือกว่าแบบโอ้โหทุกประตูขนาดเวนามีงโกยังเกือบไม่ไหวกับเราเลยแต่อย่างที่ผมบอกครับสิ่งที่เราเหนือกว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจนะเพราะว่าหลายๆจังหวะเราดูความมีความนิ่งกว่าแต่มันก็อาจจะยังไม่ลงล็อกกันทางการจ่ายบอลเอ่ยการสวิตบอลซ้ายขวาเอเ่ยยังไมไ ไม่มีแยเห็นส่วนใหญ่ก็จะเน้นยัดตรงกลางเจ็ดบอลเพื่อพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับรูปเกมมันก็เลยดูเร่งสปีดกันมากเกินไปหน่อยสําหรับช่วง30ินาทีแรกของเกมโดยหลังจากน,นั้นครับรูปเกมก็ดูอึนไปอยู่พักหนึ่งนะครับก่อนที่ไทยเราเนี่ยจะเริ่มเห็นจุดอ่อนของติโมลิสเตมากยิ่งขึ้นก็คือจังหวะการเล่นบอลยาวหรือว่าบอลโด่งซึ่งรูปกลางอากาศเนี่ยถ้าเกิดจากันได้เราก็เคยได้ประตูหนึ่งศูนย์แต่ว่าจังหวะนั้นเป็นการล้ำหน้ากดนะครับแล้วรอบนี้ก็ยังเป็นคนเดิมครับ ถือว่าโดดเด่นมากๆในครึ่งแรกริมเส้นกราบซ้ายทั้งการโยกตัดทั้งการโยนบอลยาวๆวางบอลแม่นๆแล้วจังหวะนี้ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งครับซึ่งเป็นประตูขึ้นนํา1 0กับนาที44่ของเกมก็เป็นจังหวะที่นัานกิจนั้นโยนบอลย้อยๆปั่นเข้าหัวยศกรบูรพานะครับก่อนที่จะโขกเข้าไปแบบนิ่งๆมุมเดิมเลยครับกับจังหวะประตูแรกของเราเนี่ยก็ขึ้นนํา1ประตูต่อศูนย์นี่แหละครับคือจุดอ,อดเพราะว่าเหมือนเรามีแทคนติกกับตรงนี้เป็นลูกสูรของไทยเราแหละเพราะว่ายยยยนนนนนตรรงงัันเน้เีคคหลลุดจากกกกไปก็อ2 ซึ่งอนาจะเป็นเกมของเราที่วางมาแบบนี้ครับก็เลยทำให้ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับครึ่งแรกแต่ก็หายใจรุดต้นคอกันอยู่เหมือนกันส่วนในครึ่งหลังครับก็มีการเปลี่ยนตัวเล็กอย่างอิสลัดลงมาเพื่อเสริมเคียวเล็บกับตำแหน่งริมเส้นกราบขวากันบ้างซึ่งแนวทางเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสลับตำแหน่งกันนะครับกับธนก,กิจฝั่งซ้ายบ้างฝั่งขวาบ้างแล้วพอเปลี่ยนลงมาครับอิสลัดเนี่ยด้วยความเร็วก,การกระชากที่มีแบบเพอร์ฟอร์แมนซ์ดีอยู่แล้วสัมผัสบนแรกเลยครับกระชากไปตรงกรอบเขตโทษของตีมอแลัลบ คืนมาซึ่งก็มีการครอสยาวๆทะแย,ยงไปยังเสาสองครับทำให้ลูกนี้มันก็เป็นจุดอ่อนของติโมร์เลสเตอยู่แล้วครับทำให้เราเองก็ยิงน้ำห่าง2ประตูต่อศูนย์นาทีตั้งแต่นาที59ของเกมหรือว่าเริ่มพึ่งหลังมาเป็นแค่สนาทีเท่านั้นเป็นจังหวะครอสของพอดีมณนิกรนะครับและก็ศีรพวันดีเนี่ยโขเข้าไปแบบเจาะๆซึ่งดูแล้วเนี่ยโค้ชวังเองก็ใจจุดอ่อนกับตรงนี้เยอะมากนะครับเพราะว่าติโมร์เลสเตเองป้องก,กันไม่ได้เลยนะจังหวะครอสด,ดีไรเนี่ยเ,เราขึ้นโขกได้ตลด แต่ถ้าเกิดเป็นการเซตบอลริมเส้นเนี่ยตีมัวเข้ามาดีนะครับแต่ว่าเป็นการตีมัวเข้ามาดีนะครับแต่อาจจะไม่ได้เสริมเรื่องของลูกกลางอากาศมากเท่าไหร่มันก็จะทำให้เราถึงแม้ว่าจะบีวับเกมรุกริมเส้นเอ่ยตาะบีวับตรงกลางไม่ได้เนี่ยเราก็มีลูกที่เด็ดจากการครอสของเราซึ่งดูเหมือนจะใช้เป็นลูกสูตรเพื่อมาเจอกับเตมอรเลสเต้ด้วยเท่าที่ดูจากการเข้าทาเราเนี่ย และจังหวะนะครับที่เราใช้ลูกกระลังอากาศโจมตีส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาของแนวรับติมอร์เลสเตทันทีแน่นอนนะครับการได้ประตูที่2เนี่ยมันทําให้เราเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วพื้นที่แนวหลังของติมอร์เนี่ยก็เริ่มเปิดมากขึ้นเพราะว่าเขาเองก็ต้องการประตูนะครับทีแรกเนี่ยติมอร์รู้สึกว่าจะมาเพื่อยันเสมอกับไทยเรานะไม่ได้หมายมันปนนุยว่าจะเอาชนะเพื่อที่จะเป็นแชมป์กลุ่มผ่านเขารอบเนี่ยดูแล้วติมอร์เขาจะมายันเสมอกับไทยเรานะครับครึ่งแรกก็มีการเซตบอลบิวอัพมาได้เร่งรีบแตนะแตต่่่ออยาาางใดนพเรํ10 ระนมสองศูนติมอ์ก็ต้องเร่งเกมไม่เร่งเ,เ,เกมไม่ได้โอกาสตกรอบสูงมากเราถ้าเกิดชนะไปโอกาสเขารอบก็สูงมากเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าครึ่งหลังครับมีการติวกับช้างศึกไทยเราน้องๆเนี่ยยู่ตำแหน่งกันแน่นมากขึ้นแล้วก็ทำรายการวิ่งต่างๆมันดู ไม่รีบร้อนจนเกินไปไม่เหมือนกับครึ่งแรกครับที่พยายามด้วยจะพุ่งไปข้างหน้าแล้วการได้อีกลาดมาเนี่ยโอ้โหถือว่าสุดยอดมากๆนะครับทั้งจังหวะการดิงจังหวะการเล่นเลี้ยงกินตัวหนึ่งหนึ่งเชื่อว่าเป็นตัวเข้าหวังของทีมชาติได้เลยเพราะดูน้องเล่นแล้วเนี่ยชุดใหญ่ของเรายังไม่มีแบบนี้ตัวที่พยายามพาบอลพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวกล้าได้จะแตะบอลวิ่งแข่งกระชากลากเลยแล้วเท้าซ้ายด้วยเนี่ยเราค่อนข้าง ไม่มีในตำแหน่งริมเส้นแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับพอได้ประตูที่2ปั๊บเนี่ยประตูที่3ก็ตามมาแบบติตดๆจากอีกรักสันดุลนะครับที่กดด้วยเท้าซ้ายแบบเต็มข้อจากการกระชากลากเลยนะคือตอนนั้นก็ดวลก,กันหนึ่งหนึ่งเลยครับแต่อีกรักเนี่ยอยู่ดีแตะบอลไปเฉยเลยแล้วบอลเจ้ากรรมไม่ออกด้วยนะครับกลายเป็นว่ายิงดัดเข้าไปเนี่ยผู้รักษาป,ประตูของติมอ์ก็ไปพลาดเองครับสมม่งผลให้เรายิงน้าห่าง3ต่อศูนย์ในนาทีที่60ของเกมเป็นตัวเปลี่ยนเกมโดยแท้จริงพอลงมาแล้ว มุมมองการเล่นในแถบฝั่งซ้ายเนี่ยมีมิติมากขึ้นและก็น่ากลัวมากกว่าเดิมพอได้ประตูที่3เข้าไปครับกลายเป็นว่าความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมมากกว่าเดิมสุดท้ายครับจังหวะประตูที่4ก็มาจนได้จากการยิงของยศกรบูรพานะครับจังหวะนั้นดูแล้วมีความมั่นใจนะ,นะคาร์นาคับยกเนี่ยตักบอลปั่นเข้าหัวเลยยศกรก็โขกแล้วโขกอ,อีกจุดอ่อนของติโมเนี่ยเห็นชัดเจนมากๆคือลูกลังอากาศที่ ไม่ได้มีการป้องกันอะไรเลยแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องชีนชมน้องๆด้วยนะครับมีความแม่นยําสูงจริงๆในทัวร์นาเมนต์แบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราสามารถดูได้เลยก็คือฟอร์มวันนี้เล่นดีเลยหรือว่าจะค่อยๆเล่นดีไปเรื่อยๆโดยพอประตูที่4ปั๊บเนี่ยอีกไม่ถึง5นาทีนะครับก็เป็นประตูที่5เนี่ยได้เพิ่มมาอีกแล้วจากยูสโกนช็อตนั้นเป็นความผิดพลาดของเกมรับตีบอลนะครับที่จ่ายบอลกันเนี่ยครัเกินๆแล้วยูสโกนขยันนะครับวิ่งไล่บอล เบียดตันกันอยู่หลายจังหวะก่อนที่จะโยกหนึ่งครั้งแล้วยิงปัดในแถวซ้ายเข้าไปเป็นอีกหนึ่งแมตที่อาจจะได้ความมั่นใจกับเกมต่อไปได้เลยนะครับเพราะว่าเกมนี้เรายิงกันแบบถลลุทลายมากๆ5-0ครับ,รบในนาที71ของการในขันและก็มีการเปลี่ยนโรเตชันผู้เล่นเนี่ยมากด้านหลายตาเลยครับทั้งวิชันเองที่โด่งดังมาจากฟุตบอลสีเศร้าจตุรบมิดก็ได้โอกาสลงเล่นเหมือนกันหรือว่าอีกหลายตัวหลายคนถือว่าเป็นการทุดลงทีมมีทั้งมาดมแป้ง <Workers. S 2> นายกสมาคมฟุตบอลไทยเรานะครับมีท <variety: S 2> ั้งแอนโทนีฮัซันโค้ชฟุตบอลทีมชาติชุดใหญ่หรือแม้แต่กองเชียร์เนี่ยก็เข้ามาเชียร์กันให้กำลังใจกันเยอะพอสมควรโดยแบบนี้ก็ชนะไปแบบสวยงามของทีมชาติไทยนะครับเกมต่อไปครับเราจะไปเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่11ธันวาคมเวลา19นาฬิกาเวลาเดิมเป๊ะนะครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามเชียร์น้องๆกันเกมนี้ได้ด้วยความมั่นใจได้หลายคนรวมถึงได้โอกาสลงเล่นสัมผัสเกมหลายต่อหลายคน แล้วผมเองก็คิดว่าชุดนี้เนี่ยมิติการเล่นมันมีหลายอย่างมากนะครับแล้วความโดดเด่นแต่และตำแหน่งเนี่ยมันก็มีชัดเจนไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งกองกลางกองกลางเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความแบบโอ้โหจ่ายบอลถึงขั้นทะลุช่องปึงป้งปังปึ้งปังขนาดนั้นแต่ว่าเกมรุกของเราเนี่ยมันจัดจ้านไม่ว่าจะเป็นดิมเส้นเอ่ย้าเป้ายศก,ก,กรเนี่ยก็เก็บบอลดีถือว่าเป็นชุดความหวังของเหรียญทองซีเกมที่เราไม่ได้มาหลายปีเหมือนกันนะครับน่าจะสองสมัยแล้วนะที่เรายังไม่ได้แชมป์ซีเกมกับฟุตบอลชาย ยังไงก็รอติดตามอัปเดตเชียร์ให้กำลังใจน้องๆกันได้นะครับส่วนฝั่งของทีมชาติเวียดนามครับเอาตรงๆก็เกือบไม่รอดเหมือนกันกันกบการน,นขันเกมแรกของซีเกมนะครับประเดิมคู่แรกเลยก็ต้องเจอกับทีมชาติลาวและก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้สูสีคู่ขี้กันมากๆนะครับเพราะลาวเองเนี่ยเขามีวิธีการเล่นที่สปีดเกมเร็วไม่แพ้กับเวียดนามเลยแต่อาจจะแพ้หน่อยในเรื่องของเซรีระในเรื่องของวิธีการเล่นที่ เวียดนามเนี่ยอาศัยจังหวะบอลโยนได้และก็บอลริมเส้นหรือว่าการวิ่งชนวิ่งตันกันได้ส่วนลราเนี่ยมีในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวตูความเร็วซึ่งครึ่งแรกก็เสมอกัน1ประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนที่เวียดนามเองจะมาได้ประตูขึ้นนํา2 1หนึ่งในครึ่งหลังและก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปแต่ไมตอนนี้ตารางคะแนนกลุ่มบีของฟุตบอลชายนะครับก็เป็นเวียดนามที่นำหัวตารางอยู่ แข่งไปหนึ่งเกมมี3คะแนนชนะ1เกมนะครับก็เกมต่อไปจะเจอกับทีมชาติมาเลเซียถือว่าเป็นคู่แข่งของเราที่สําคัญเหมือนกันสําหรับเวียดนามเองนะครับถึงแม้ว่ารอบที่แล้วเนี่ยฝั่งของเวียดนามจะไม่ได้เข้าชิงเหรียญทองแต่ว่าเป็นฝั่งไทยเราที่ได้เข้าชิงแทนแต่มาปีนี้ดูทั้งเรื่องของสรีระดูทั้งเรื่องของความเร็วต่างๆเนี่ยถือว่าประมาทไม่ได้เหมือนกันเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราว หลังเกมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย